วันนี้เราจะมาพาทำพรมเช็ดเท้า
นี่ใช่ไหม
เราก็เอาวงแบบนี้นะคะ
อันนี้มันอะไรแล้ว
มาให้ได้
ไม่มีเรื่องเลย
สิบสองวงเนาะ
อันนี้ก็อันนี้
แล้วเราก็ม้วน
จ้ะ
อันนี้
ตามรูจ้ะ
ดูนี้
จ้ะแล้วก็
ม้วนให้ได้แบบนี้
จะเป็นสีเทา
ม้วนแบบนี้ สิบสองวง
หนึ่ง
ม้วนเข้าไป
ห้องสมุดเหรอ
สอง
เอ้า
ม้วนไปเรื่อย
มีอะไรให้อ่านอีกแล้วห้องสมุดเนี่ยเดี๋ยวคิดดิ
ค่ะ
แล้วเราก็เอาเส้น
สองสองครั้ง
ร้อยเข้าไปในห่วง
แต่เวลาถักก็
สอง
สองครั้งที่รูเดียวกันเราจะเป็นสองคนแล้วก็เข้าไป
ขึ้นนะ
เราจะเว้นเป็น หนึ่งสองหนึ่งสอง จะเว้นไป
แล้วมันทอดคอได้แล้ว เข้าได้แล้วโอ้ยเราตายแล้วเกิดชาติใหม่แล้ว
แปด
เราจะมาลุ้นกันว่าลายนี้เป็นลายอะไร
สิบ
นะไอ้ครูคุยกับมันนะมันออก
สิบ
ออกไปในห้องแต่มันคุยกับมันถ้าคุยออกไป
มาตรฐานต้องสิบสองห่วง
จ้า
แล้วก็มัดให้แน่น
เป็นไหม
ไปเข้าไป
ได้กี่คนเนี่ยได้หก
แล้วก็จับทีละสอง
แล้วเราก็จับทีละสอง
ไปอย่างนี้
อ๋ออันนี้แล้วแต่แล้วแต่ว่า
แล้วก็คล้องเข้าหากัน
ใช่
อันนี้เพิ่งหัด
ทีละสอง
แม่ทำแต่หนูไม่เป็นไร
แล้วก็คล้องเข้าหากันเรื่อยๆ
ลายกลมลายกลม มันไม่มันไม่มีสีมันมีโทนสี
อันนี้เป็นการทำพรมเช็ดเท้าแบบถักมือ ถ้าแบบทอเครื่องมันก็จะ ง่ายอีกแบบหนึ่ง อยู่ที่ลายของเราจะเลือก
เอา เอาเซ็นซื้อซะเดี๋ยวกี่หาย
ถักทีละสองไปเรื่อย
เดี๋ยวจะหายตัว
เดี๋ยวผ่านมือนี่นึงนะแค่งานตัวเสื้อ เรียนจบแล้วเนี่ย
พุทธแล้วนะ
มันจะครบไหม
ไอ้เจ้าไอ้เจรันนี่มาดิตอนนี้มาไอ้เจรันเอง
เดี๋ยวเวลาก็ได้เดี๋ยวทีหลัง
เอาไหมกระเซ็นแล้วมาถึงนี้แล้วจะไปฝากตรง
แล้วก็ถักไปเรื่อยทีละสองทีละสอง
ไม่มีแว่นตาแว่นตา
เพราะว่าล่ามไทย
พี่จี๊ดเดี๋ยวเหรียญโปรยทานจะถ่าย
เนี่ย
ทำทำให้ดูทั้งสองลาย
อุดมเหรอ
เดี๋ยวถ่ายอันนี้ก่อน
จบข่าว
นี่ก็วนไปเรื่อย
มันล้น
เจ๊
อ่ะ
มาทำตรงนี้
เห็นไหม
เลี้ยงทำแบบนี้ค่ะ
นะ ทำอย่างนี้
หืม
เจ๊
ถ่ายนี่ค้างอยู่
ไปวันไหน
อืม
พี่พี่จี๊ดอะไรมาทำตรงนี้อ่ะ เอาเหรียญมาทำตรงนี้
ให้ทำตรงนี้เหรอไม่ทำตรงนู้นเหรอ
จะได้นั่งงง
ได้ โอเค จะได้คนเยอะ
เอาว่า ว่างั้นเหรอ
ยาสาร้อยตาย
ตรงร้อยร้อยสองคนมาช่วยเหลือ
ๆนี่แหละหนูจะทำเหรียญไปทาน
หมุนไปเรื่อยจนได้
โอ้ทำดอกนั่นนะ
อุ้ยทำไมจังเลย
เป็นวงวง
อุ้ยได้ทำ
เอาไว้จังเลย
อร่อย ปึ้ง ตอนที่กันไง
ให้ทำอะไรไหนคะ ตัวเองอยู่ในกลุ่มของคง
จบรอบจะ
นี่จบรอบแล้วก็หมุนไปเรื่อย
หมุนไปอย่างนี้ไปเรื่อยๆ จ้ะ
ทีนี้มันจะมาเอาอีกนะหนูตอนเย็นก็มาอีกสิ
ใหญ่แล้วก็เป็นแบบนั้น
อยู่ในไอ้ของ
ถ้าเป็นสีเหลืองอะ
มันไม่มีนะสิ
เนี่ยถ้าอันนี้เป็นสีเหลืองไปทำให้พระน่ะ
นี่สี่เหลี่ยมอยู่นี่ค่ะยังไม่เสร็จกำลังเริ่มจ้ะ
สีเหลือง
อุ้ยได้แล้ว
สีเหลืองผมมันสีเหลืองสีเหลือง
ก็เพิ่มแถวไปเรื่อยๆ
เมื่อเราเพิ่มแถวไปเรื่อย
จ้ะไม่ผิดมันห่วงห่วงนั้นเลย
พอใหญ่แล้วหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ ก่อน
มันจะ
ทำลายไหนจะได้เตรียม
ว่าดอกเข็มใช่ไหมที่หนูส่ง
เออใช่ใช่ดอกเข็ม
ตอนนู้นอะ
เออดอกเข็ม
ดอกเข็มเราทำแล้วนี่ ดอกอะไรก็ได้ที่นำเสนอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มีสีชมพูสีแดงจะทำกุหลาบกุหลาบรูปหัวใจ
อีลายบินโตเมื่อเช้า
กุหลาบรูปหัวใจ ง่ายสุด
แล้วก็วนไปเรื่อยอันนี้เป็นการสลับสี
ก็วน สลับสีในการใช้เฉดขอบขาวกับดำ
ขาวกับดำ ลายหยินหยางไหมอย่างเงี้ย
อืม
เนาะเหมือนลายเขาเรียกว่าลายหยินหยาง
ตัวอะไรอยากจะมีแค่เนี้ยแค่ตัว
ใส่สอง
S ใช่ไหม
เออ
แล้วก็เป็นแค่ตัว S อันนี้ต้องดำอันนี้ต้องขาว
อันนี้คล้ายๆลายกังหัน
สองใช่
อันนี้มันกังหัน
ลายกังหัน
อย่างต้องแบบเป็นตัว S คู่
แล้วแต่เราออกแบบลาย
ดำกับขาว ใช่ตัว S แม่กำลังนั่นอยู่กำลังวาดวาดไว้แล้วกำลัง
เหมือนลายกังหัน เราต้องออกแบบก่อนเนาะที่เราจะทำมาเป็นลายได้
ถ้าสลับตาเราต้องอยู่ในสมองแล้วก็แบบจะรู้เลยเนี่ย
นั่นเออ
ถ้าอย่างนั้นบอกค่อยรู้อย่างอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยไม่ค่อยรู้เท่าไหร่เลย
อันนี้ก็เป็นการทำพรมเช็ดเท้า handmade
มันจะ
เนาะ
อย่างต้องเอาดำกับขาวใช่ไหมดำกับดำกับขาว
อันนี้มันงงแล้วอย่างเงี้ยต้องเอา
อืม
ใช่ไหม
ไอ้นั่นสอดเข้าไว้
ดำกับขาว อืม
อืมไม่ใช่พูดถึงว่าเอาถ้าว่าเอาสีเดียวกันน่ะ
สีมันจะไม่เหมือนกันดำมันก็เลยมันใส่กันไป
แล้วก็วนไปเรื่อยถักห่วง
เออใช่ วนจนสุดเราว่าเราจะเอาขนาดไหน จะเอาเล็กเอาใหญ่
สามารถทำเป็น
เป็นพรม
พรมเช็ดเท้าเป็นที่นั่งรองนั่ง
ถ้าถ้าถ้าอย่างเงี้ยเราทำกลมๆเหมือนพรมมันนะ
เออพรมใหญ่ๆเนาะ
พรมใหญ่ๆอ่ะพรมใหญ่ๆอ่ะใช่พรมที่ปูหน้าทีวีหน้านอน
มันจะเพิ่มไง
ถ้าออกแบบเป็นรูปการ์ตูนขาวกับดำน่าจะสวย
แล้วจะมาไหมเนี่ยคุณทองสุข
เออ
คุณไอ้นันทนามาไปศาล
ไม่ได้ถ้าเอาไว้ตรงเป็นดอกไม้หรือเป็นลายอะไรก็ได้
อืม
อยู่ที่เรา
เออเป็นดอกไม้อันนั้นก็จะยากหน่อยเนาะ
เออ ใช่
จ้า
เราจะขึ้นเหมือนเป็น
มาแล้วนั่งอยู่แล้วเนี่ยนั่งคอยแล้วเนี่ยมารีบมา
ดูก็คอยแล้วมั้ง
เออเขาคอยเธออยู่เนี่ย
จะเป็นสีขาว
อันนี้ก็หมุนไปเรื่อย
เนี่ยอยู่เนี่ยอยู่คลองไอ้หลัวเนี่ย
เออ
ใช่อย่าน้ำมันหมด
เออไปเติมนะ เออรีบมาครูเขาก็มาคอยอยู่แล้วเนี่ย
นั่นแหละกูเข้ามาไล่ประธานไปอยู่ตลาดนะไปซื้อน้ำมันยังบ่มาเลย
เออ
มีใครมารับหนูเดินไปได้โอ้ยร้อนร้านตาก
โอ
แล้วก็ม้วนวน้ไปเรื่อย
ก็ได้เพราะว่ามันจะดังหน่อยไม่เป็นไร
วนรอบๆไป
อืมที่แรกที่แรกย้ายก็ไปนู่นเด้ไปนู่นไปหาบ้านยายลำพาเขาบอกให้มานี่
แล้วก็เอาคล้องคล้องใต้ พอคล้องเสร็จแล้วก็ห่วงใส่กัน
ห่วงใส่กันพอเราจะขยายจะรูนึงจะใส่มันสองอันแล้วก็ขยายไปเรื่อยๆ
เออ คอยช้าบอกไป
ขยายไปเรื่อยยัดเข้าไปในรู
เออเออ
แบบนี้เรา
ยังไม่เริ่ม
เขายังรอรออยู่เขาไม่ได้ทำหรอกคุยกัน
ไปกันเลย
แล้วก็ใส่ไปเรื่อย
จ้ะ คุยแบบนี้
อันนี้ก็วนสีขาวหนึ่งรอบ
สีขาว
คุยทับใครรถ
เสร็จ นี่ก็จะเป็นสีดำ
อันนี้สิ้นสุดสีขาวแล้วก็เปลี่ยนเป็นสีดำ
สีดำ
ถ้าเป็นลายเนี่ยมันจะดูง่ายกว่าถ้าเรา
ลายสวย
ทักอย่างนี้มันไม่ค่อยเห็นลายเท่าไรต้อง
แล้วก็อยู่ที่เราออกแบบลายเนาะ
ใช
ใช่ใช่ที่เราออกแบบลาย
่อันนี้เขาให้ ลองดูก่อนเผื่อเผื่อลื้ออันเนี้ยเผื่อลื้อ
มีเผื่อหรือมีเผื่อหรือ
เผื่อลื้อ
แล้วก็วนไปเรื่อยๆแล้วสีดำ
ครบว่าเราจะเอาขนาดไหน
นี่
อันใหญ่อ่ะอันใหญ่จะเป็นหกสิบบาท
ก็วนไปเรื่อย นี่ก็เป็นแบบต่างๆของพรมเช็ดเท้า
เหมือนปลาดาว
อันไหนสวยสุดมานำเสนอด้วย
ใช่แล้วก็ใส่รูแดง
นี่ไม่ผ่านนี่ไม่ผ่าน เนี่ยดำๆนั้นก็สวย
อันนี้ก็สีเทา
อันนี้แบบ
ใช่
หนึ่งสองสามสี่อันนี้แบบหกเหลี่ยม แบบนู้นเป็นแบบวงกลม
มีกลมลายนะ
แบบนู้นเป็นแบบลายตะขอ ก็จะมีลายลายแล้วแต่เราจะออกแบบ
ไม่มีใครมารับ มันอยู่ตรงบ้านในมุนเท้าก่อนมันมดอยู่เจ้
ลายสวย
ใช่ไปดูเลยเบ๊ไปเล่นดูลุยเบ๊
ใครใครจะว่างไปไหมวันที่หนึ่งอ่ะ
ใช่ สีขาวเนี่ยใส่สอง
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวแป๊บ
เดี๋ยวเดี๋ยวอีกหน่อยนะ
ใกล้จะสีดำละจะได้หมด
เหลือดำอีกหน่อยนะ นี่อันนี้ก็จะเป็น วงดำๆแล้วก็ใกล้แล
ค่ะเปล่าคะ ค่ะ เสร็จแล้วโอเค้
ว
เสร็จแล้วก็เป็นหัว
อันนี้เป็นลายกังหัน
ลายกังหัน
ขาวกับดำ
ใช่ขาวดำ
จะไปจับกันนี่นะ
โอเค
พอจบดำแล้วเราก็ขึ้นขาวต่อ
ขาวต่อแล้วก็วนไปแบบนี้
นี่นะคะรูปร่างหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้
กว่าเราจะว่าขนาดไหน อ่าจ้ะ
นี่
จ้ะ
ลายกังหัน
ใช่
ไปแล้วพวกไป
ลายอะไรเนาะแม่
จ้ะได้จ้ะได้
ทัวร์ญี่ปุ่นน่ะ
ลายกังหัน
จ้ะ
วันนี้เขาปิดตู้แล้วนี่
นี่นะคะอันนี้เป็นการทำพรมเช็ดเท้าของ
เฮ็ดหยังออกหยังเป็นไรอีกแล้ว
กลุ่มแม่บ้านหมู่สิบสองบ้านเนินตะเสาตำบลชนแดนนี่
ขึ้นพิษดิ
อ่า
อืม
ลายก็จะมีหลายลาย
เดี๋ยวกัน
ลายนี้
เดี๋ยวเห็นตีนฉันนะ
<laughs> อันนี้ก็จะเป็นอีกลายนึง
เดี๋ยวเห็นตีนฉันนะ
อันนี้ก็จะเป็นอีกลายนึง ลายนี้ก็สวยอีกแบบ อันนี้ก็จะเป็นอีกลาย ลายนี้ก็จะสวยนะคะนี่ ลายลายเลย
สอง ขาวสองมันดูรวมกัน
นี่ก็เป็นอีกลายหนึ่ง แล้วแต่เราจะออกแบบลาย มันจะมีแบบวงกลมแล้วก็แบบ สี่เหลี่ยมหกเหลี่ยม
สี กุหลาบสีเหลืองนะ ก็มุดมุดไม่ได้ดับรถเลย
ต่อจะต่อ
ฮะ เหรอ
เออสิ
ว้าย งาน
เติมน้ำเติมน้ำ
อุ้ย กลัวว่า ดีนะไม่เสร็จแล้วแบบ มันเบาจัง
ดีนะมันอยู่อยู่แถวเนี้ย
ลืมปิดรถกันนะ
ระวังนะเถอะ
จับแต่ เปลี่ยนไปทั่ว
ไปก็คิดว่าครูมุดจอดไอ้นี่ไว้เฉยๆไม่ได้นั่น
ไม่ได้ยินเสียง
พักแค่พักเครื่องอะไรมั้ง
ได้ยินพี่ได้ยินเสียงเออเสียง
เอาเลย
ได้ยิน
ก็คิดว่าไม่ปิดรถก็จึงบอก
ว่ามีรถเข้ามาหรือเสียง
จอดลง
ไปอยู่
จอดรถแล้วก็ลงเลยก่อน
ไม่ดับเครื่อง
ไม่ดับเครื่อง
รอยตายแบตจะหมดซะแล้วตรงนี้
นึกว่าพักเครื่องกำลังร้อนนี่
อืม
ก่อนจะพักเข้าไปก่อนนี่พัก
ลืมดดีนะเด็ก ใส่รถกลับมา
กูได้ เป็นหมอนน้ำมันมาเอง
ว่าแต่กูแก่ไปแล้ว ดมไปเก็บไว้ว่าเออดี นั้นขโมยก็ดีอะ
มา
ดอกเข็มด้วยอะไร
มุมไหนดีวะ
อัดวิดีโอใช่ไหม
ใช่